สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ครับ จบไปแล้วนะครับ ไฟชิงแชมป์โลกของผมก็ ผิดหวังกับตัวเองนิดหน่อยครับคิดว่าตัวเองจะทำได้ดีกว่านี้ อย่างที่เห็นครับน้องเขาเก่งจริงสุดยอดจริงๆครับ หนุ่มสุรินทร์ขอโทษมากครับที่ ทำให้คนที่หวังในตัวผมผิดหวังครับผมน้องเขาสุดยอดจริงๆหลายคนหวังกับหมัดผมมาครับทีนี้ผมหมัดผมป้องกันได้หมดครับ หมัดป้องกันได้หมดบางคนบอกว่าไอ้โยกเข้าไปโยก มี head movement โยกเข้าไป แต่ว่ามันไม่ใช่มวยสากลครับมันเป็นมวยไทย ถ้าเราโยกเข้าไปน้องเขาหลอกออกแข้งออกเข่าออกศอกได้ แต่วันนี้หมัดผมทำให้น้องเขามีปัญหาอยู่ครับผมต่อยโดนน้องเขา เลยทำให้น้องเขาไม่แลกเลยน้องเขา ทำได้ปุ๊บขยับหนีทำให้ เป็นเกมที่ยากมากตอนแรกผมว่าจะชกในเกมของผม แต่ คิดว่าคะแนนไปรองเลยต้อง เดินตาม น้องเขาแล้วก็อย่างนี้นะครับ แทบจะสู้กันไม่ได้เลยครับผมครับ เป็นนวมเล็กด้วยทำให้น้องเขาไม่กล้าออกถ้าเป็นนวมใหญ่เขาอาจจะกล้าโชว์กว่านี้เพื่ออาจจะ ล่อผมถึงนอกได้แต่ว่า ผมก็ยืนไม่ได้แต่วันนี้ไม่ ผมคิดว่าน้องเขาอาวุธไม่หนัก แต่ว่า ผมทำไม่ได้เองครับผม ครับผมผิดหวังในตัวเอง มากอยู่ครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เชียร์ผมแล้วก็ไม่เชียร์ก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากที่มาคอมเมนต์ ให้กำลังใจแล้วก็ไม่ให้กำลังใจ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะกลับมาได้ขนาดนี้เพราะว่าหัก มือหัก ไป2 ปีแล้วก็กลับมาได้2ไฟก็มีโอกาสชิงแชมป์เลยคิดว่าจะเลิกไปแล้วด้วยซ้ำสุดท้ายผม ยังหวังว่า จะมีคนไทย ที่เก่งกว่าผมครับ ที่ชกได้ดีกว่าผม ผมคิดว่ามีเยอะเลย ที่จะเอาชนะน้อง นาดากะได้เพียงแค่วันนี้ผมได้รับโอกาสนะครับได้รับโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นนะครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคน แฟนคลับ แล้วก็ ทีมงานของผมทุกทีม ครับหนุ่มสุรินทร์ วันนี้ผมผิดหวังกับตัวเองแล้วก็เชื่อว่าคนที่หวังในผมก็ผิดหวังแต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็ยังซ้อมเหมือนเดิม กลับไปซ้อมเหมือนเดิมเพราะผมไม่ได้มองว่ามวย เป็นอาชีพไม่ได้ชกมวยเพื่อหาเงินแต่ผมชกมวยเพราะว่ามันเป็นชีวิตของผม ผม ขาดการซ้อมไม่ได้ ถึงจะฝีมือผมจะได้แค่นี้ก็จริงแต่ว่าผมชอบซ้อมมาก แล้วก็สู้ต่อไปครับทุกคน ผมนะบอกตัวเองครับ ขอบคุณครับ
คลิปเปิดใจจากหนุ่มสุรินทร์แล้วครับที่พูดถึงหลังเกมที่เขาพ่ายแพ้ที่ประเทศญี่ปุ่นในศึกวัน173กับนาดากะโยชินาริเทพมวยญี่ปุ่นที่ทุกคนบอกว่าปอนต่อปอนเขาก็สู้ได้หมดแต่วันนี้หนุ่มสุรินทร์ก็พูดถึงเกมการแข่งขันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเกมที่เขาพยายามจะต้อนเกมที่เขาพยายามจะโต้มันก็ทำได้ดีแล้วในช่วงหนึ่งแต่ มันทำให้รู้ว่านาดากะนั้นก็ฉลาดหลักแหลมพอนาดากะโดนหมัดของเขาบ้างนาดากะก็ไม่เลือกที่จะแลกเลยเขาตัดสินใจได้เด็ดขาดกว่าเราตั้งแต่ต้นๆเกมหลังจากนั้นจึงทำให้มันขาด เขาเจอหมัดเราเขารู้ว่าปะทะแล้วเนี่ยเราทำได้ดีเขาจึงเลือกที่จะทำและหมุนออกจุดนี้เป็นจุดที่หนุ่มสุรินทร์ทราบและก็รู้ได้ทันทีหลังจากที่ต้องเจอกับทางนาดากะโยชินาริและหนุ่มสุรินทร์เองก็ประกาศบอกกับเพื่อนๆนักมวยชาวไทยคนอื่นๆแน่นอนว่ายังมีคนที่ปราบนาดากะได้จากความสามารถและก็สายตาการวัดของหนุ่มสุรินทร์ก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มสุรินทร์แล้วก็นักมวยไทยท่านอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ขอชื่นชมนาดากะครับก็เก่งนะนาดากะแต่เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าจะยืนระยะได้แค่ไหนเอาจริงก็ยืนมานานมากแล้วสำหรับนาดากะนี่คือคลิปข่าวสารวงการมวยที่นำมาฝากกันจากสถานีมวยไทยครับ